สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ พบกับรายการพ่อสอนทำความดีรู้รักสามัคคี วันนี้ค่ะจะพาท่านผู้ชมรับทราบความจริงเกี่ยวกับวัดกัลยาณมิตร วันนี้มีวิทยากรสองท่านค่ะ ท่านแรกค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสถียร วิพรมหา นายกสมาคมนักวิชาการเพื่อพระพุทธศาสนา ท่านที่สองค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เมธาพันธ์ โพธิธีรโรจน์ เลขาธิการสมาคมนักวิชาการเพื่อพระพุทธศาสนา เชิญได้รับชมได้แล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการพ่อสอนให้ทำความดีรู้รักสามัคคีทางแซปชาแนล 6:30 ถึง 7 โมงเวลาดีนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เสถียร วิพรมหาและก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เมธาพันธ์ โพธิธีรโรจน์ เลขาธิการสมาคมนักวิชาการเพื่อพุทธศาสนาสนพนะครับก็พบกันวันนี้สวัสดีอาจารย์
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
แล้วเช้านี้เราจะมาต่อเรื่องท่านสมภารนะคือท่านสมภารได้ให้เกร็ดความรู้เอาไว้
ก็ เมื่อวานเนี่ย ท่านได้ตั้งข้อสังเกต
โบราณสถาน
โดยมีหนังสือไปถึงปลัดกระทรวงวัฒนธรรม
วัดต่างๆ
โดยความห่วงใย ว่าถ้าหากว่ายังปล่อยให้สถานการณ์เนี่ยมันเป็นไปอย่างนี้โดยไม่ได้หันหน้าเข้ามาปรึกษาหารือกันเนี่ย
สำคัญ
มันก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง เพราะท่านมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับวัดกัลยาณมิตรเนี่ยมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะว่ามันยังมีอีก 27 วัดใหญ่ๆล้วนแต่เป็นวัดที่มีโบราณสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ทั้งสิ้น
ครับ จุดเริ่มต้นของการจะปรับพระธรรมวินัยทุกกฎกับเจ้าวาดใหญ่ๆวัดใหญ่ๆ
การมันจะเป็นคดีอาญา
เป็นคดีอาญา
เพราะว่าถ้ามีการไปแจ้งความเนี่ยก็จะเป็นคดีอาญาทั้งหมดทีนี้คดีอาญาเนี่ยมันก็มีโทษ ค่อนข้างจะหนักถ้าว่าไปตามพรบของโบราณสถานเนี่ย
ถ้าเป็นคดีอาญาถ้าพระสังฆาธิการหรือเจ้าวาดเป็นคดีนี้เขาอยู่ลำบากแล้วนะ
ครับ คือถ้าศาลพิพากษาว่ามีความผิด
นั่นน่ะสิ
มันก็ไม่สามารถท่านก็ต้องพ้นจากความเป็นพระ
มันไม่ใช่ทุกกฎแล้วนั่นน่ะมันจะปาราชิกแล้ว
ครับ มันก็พ้นจากความเป็นพระเมื่อพ้นจากความเป็นพระก็คือมันก็จะกระทบกระเทือน
ครับ
พระพุทธศาสนาวงการคณะสงฆ์ไปหมด เพราะวัดแต่ละวัดเนี่ยบางวัดก็เป็นสมเด็จบางวัดก็เป็นรองสมเด็จ
วันดีคืนดีมีหมายสารมาเรื่องคดีอาญาเพราะว่าอะไร ทำความดีบูรณวัด
อืม
<laughs> แต่ไปขัดกฎ
ครับ
<laughs> ขัดระเบียบอย่างเงี้ย
ก็เพียงแต่ว่าการทำความดีใช่ไหมตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้
ก็เป็นข้อคิด ครับ อืม
ว่าพระมีหน้าที่บูรณะเสนาสนะ
อ่า
ทุก
ดูแล
อย่างเนาะอย่างช้าที่สุดคือ12 ปี
อ่า
ให้อยู่ในสภาพที่มันสมบูรณ์
ครับ
ที่พระพุทธองค์ได้บัญญัติไว้ทีนี้
อืม ข้อสังเกต
ท่านอาจารย์สมภารเนี่ย
ท่าน ศาสตราจารย์ดร.สมภารพรหมทา
ที่ท่านเขียนไว้เนี่ยข้อต่อไปที่ต่อจากเมื่อวานเนี่ยท่านบอกว่า 2-3 วันที่ผ่านมานี้ มหาเถรสมาคมประชุมกันแล้วมีมติตั้งพระเถระ2 รูป
อืม
เพื่อศึกษากฎหมายเกี่ยวกับการจัดการโบราณสถานว่า จริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายเป็นโทษหรือเป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนาในประเทศไทยกันแน่
แน่ นะ
ให้มาศึกษา
คือเถรสมาคมมีมติ
พรบ โบราณสถาน
ตั้งพระคุณเจ้าที่เป็นรองสมเด็จสองรูป
ครับ
ครับเข้าไปศึกษา
ปฏิกิริยาจากมหาเถรสมาคมนี้รัฐต้องให้ความสำคัญ ต่อไปนี้รัฐจะอ้างว่าพระต้องเคารพกฎหมายอย่างเดียวไม่ได้
นั่น
เพราะพระเองเริ่มสงสัยว่ากฎหมายที่รัฐใช้อ้างเวลานี้ชอบธรรมและเป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนาและสังคมไทยโดยรวมหรือไม่ เพราะการที่เข้ามาทุบ
อืม
ของที่เขาถวายเป็นของสงฆ์ไม่ใช่ของเจ้าวาดนะ
อืม
คือของสงฆ์คือสงฆ์ทั้งหมด
ครับก็เข้าใจว่า
ชาวพุทธทั้งหมดเนี่ย
เขาว่าของสงฆ์เนี่ยเข้าใจไม่ใช่สมบัติส่วนตัว
พระพุทธเจ้ายังตรัสว่าการถวายของแก่สงฆ์มีอานิสงส์มากกว่าถวายแก่พระพุทธองค์
ครับ อืม ที่บอกว่าสงฆ์8ทิศ9ทิศเนี่ยนะยิ่ง ได้อานิสงส์
ถวายของแด่พระโสดาบันมีอานิสงส์มากกว่าถวายของแด่พระสงฆ์ที่เป็นปุถุชนธรรมดา
แต่มันต่างจากการถวายทุบนะ
ถวายของแก่พระที่เป็นพระสกทาคามี
อ่า อ่าฮะ
มีอานิสงส์มากกว่าถวายแก่พระโสดาบัน
อ่า
ถวายแก่พระอนาคามีมีอานิสงส์มากกว่าถวายพระสกทามี
โอ้โห ชัด
ถวายแก่พระอรหันต์เนี่ยมีอานิสงส์มากกว่าถวายแก่พระอนาคามีถวายแก่พระพุทธเจ้ามีอานิสงส์มากกว่าพระ
อืม
อรหันต์
ระดับของอานิสงส์
แต่พระพุทธองค์สรุปว่าแต่ถ้าถวายแก่สงฆ์
อืม
จะเป็น พระที่เป็นปุถุชนก็แล้วแต่มีอานิสงส์มากกว่าถวายแก่พระพุทธเจ้า
โอ้
ฉะนั้นกุฏิที่สร้างแล้วศาลาลายที่สร้างแล้วอะไรแล้วเนี่ยถวายเป็นของสงฆ์ใครก็ตามที่ไปทำลายเนี่ย แม้ราชทัณฑภัยคือว่าด้วยตัวบทกฎหมายอาจจะไม่มีโทษแต่ทุกขติภัยหนีไม่พ้นนะ
นี่สำคัญนะ
ทุกขติภัยคือโทษภัยที่เกิดจากการกระทำกรรมที่เกิดจากการกระทำ จะหลีกหนีไปที่ไหนก็หนีไม่พ้น
ทุกขติทุกขโต ทุกขติทุกขโต
จะไปแอบหนีอยู่ที่ไหนก็หนีไม่พ้นแม้แต่พระมหาโมคคัลลานะ
อ่า ก็ยัง
เป็นสาวก
ไม่พ้นจากกรรมตรงนี้
กรรมที่เคย ฆ่าพ่อแม่
อ่า
ท้ายที่สุดตัวท่านเองแม้จะเป็นพระอรหันต์มีฤทธิ์
ก็ถูกโจร
มหาศาลก็ถูกโจรทุบจน
อืม
กระดูกแหลกสลาย
อันนี้อยากให้ทางเจ้าหน้าที่กรมศิลป์หรือท่านอธิบดีที่ท่านจะเกษียณไป
อันนั้นแค่ทุบทำลายอันนี้เนี่ยเดี๋ยวทุบทำลายเนี่ย
ก็ คือท่านก็ถือกฎหมายล่ะนิติเนาะแต่ว่าโดยที่บอกว่าทุกขติภัยหรือ
ทุกขติภัย
ทุกขตภัยทุกขติภัยท่านก็ไปดูในแง่ของสังคม
ครับ
เพราะว่าพุทธศาสตร์เนี่ยมันให้หลายๆมิติ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าวันนี้ดร.เมธาพันธ์พูดนะแล้วสังคมก็มองว่าอ๋อ มีหน้าที่ถือค้อนเข้าวัด ไม่ใช่นะครับ
ครับ
อานิสงส์แบบนี้มันจะถวายไอ้พระสกทาคามีเอาแค่ถวายวัดถวายเจ้าวาดมันก็ได้อานิสงส์แล้วนะแต่อานิสงส์มันตรงกับที่ท่านพูดนะ
ก็มันเป็นของสงฆ์ไง
ภาพ อืม
เมื่อมันเป็นของสงฆ์แล้วเนี่ย
อืม
ใช่ไหม ก็ ถือว่าใครก็ตามที่ทำลายของสงฆ์เนี่ยพระพุทธเจ้าเรียกว่าสังฆเพทะ
ครับ
ใครก็ตามที่ทำลายสงฆ์
สังฆเพศสังฆเพศ
เป็นอนันตริยกรรมห้ามนรกห้ามสวรรค์ห้ามพระนิพพาน
อ่า อ่า
พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนนะ
อ่า
ท่านอาจารย์
กรรมปัจจุบันเนี่ยผมก็เสริมนิดนึงเนาะเพราะว่าข้อคิดเดี๋ยวท่านก็ต่อ
ครับ
เอาแค่เราเข้าวัดสมมตินะมีป้ายบอกว่าห้ามจับมือ
อืม อืม
ผมไปวัดหลวงปู่แบนนะ
ครับ
วัดดอยเจดีย์ที่สกลนครห้ามจับมือห้ามสนทนาดังดัง มันเป็นเขตที่ปฏิบัติ
ครับ
อันนี้ก็อาจจะนอกเหนือจากคำว่าศิลปะวุฒิศิลปะแต่เมื่อเราเข้าไปในวัดดังใหญ่ๆโบราณสถานเนี่ยจะถ่ายรูปเปลือยจะทำแต่งกายไม่สุภาพเราก็คิดแล้วนะ
อืม อืม
อันนี้คือโดยพื้นฐานชาวพุทธ
ครับ
แต่ถือค้อนไปเนี่ยมันไม่ใช่แต่งกายไม่สุภาพนะ
ครับ
มันเจตนาคือมันจะนรกสวรรค์เลยนะนี่ผมพูดให้เห็นภาพนะพวกประโยคเก้าทั้งหลายขออภัยครับครับครับ
ครับ <laughs> ครับ จริงๆกฎหมายเป็นโทษหรือเป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนาในประเทศไทยกันแน่ปฏิกิริยาจากมหาเถรสมาคมนี้รัฐต้องให้ความสำคัญ ต่อไปนี้รัฐจะอ้างว่าพระตองเคารพกฎหมายอย่างเดียวไม่ได้เพราะพระเองเริ่มสงสัยว่ากฎหมายที่รัฐใช้อ้างเวลานี้ชอบธรรมและเป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนาและสังคมไทยโดยรวมหรือไม่และพระที่สงสัยคราวนี้เป็นระดับมหาเถรสมาคมเลยทีเดียว
อืม้ อืม อืม
ผมพอจะรู้จักพระเถระสองรูปนั้นและรู้จักกรรมการมหาเถรสมาคมท่านที่เสนอเรื่องนี้ในที่ประชุมกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นการส่วนตัว
อืม
การรู้จักทำให้ผมเชื่อว่าท่านคิด และเชื่อแบบที่ผมกล่าวในข้อ3ก็คือเรื่องของกฎอนิจจัง
อืม
ทำไมเราต้องพยายามรักษาของเก่าโดยไม่ถามว่าได้ประโยชน์อะไร ก็แปลว่าเรากำลังเผชิญหน้ากันระหว่างฝ่ายรัฐที่ยังใช้ปรัชญาเกี่ยวกับการรักษางานศิลปะโบราณแบบหนึ่งกับฝ่ายวัดที่ไม่คิดเช่นนั้นภาษาเครื่องแต่งกายที่อยู่อาศัยเป็นต้นเป็นวัฒนธรรม
อืมอืม
แต่ภาษาเราก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายเราก็เปลี่ยน ที่อยู่อาศัยเราก็เปลี่ยนเป็นเช่นนี้เสมอมาและที่เป็นเช่นนั้นเพราะโลกนี้ไม่เที่ยง
อืมเพราะเขามา
<laughs> อันนี้กฎอนิจจังนะ
กฎไตรลักษณ์
กฎไตรลักษณ์
อืม
เราควรคิดหาวัฒนธรรมที่เลื่อนไหลไปกับกาลเวลา
อืม
ได้ไหมครับ ศิลปวัฒนธรรม ควรให้อยู่ในชีวิตจริงของมหาชน ฝากเรียนท่านกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ให้ไปพิจารณาเรื่องนี้เพื่อที่จะได้หาทางออก
ท่านสมภารเนี่ยเป็นกรรมการวัฒนธรรมผู้ทรงคุณวุฒิ
ร่วมกัน ศาสตราจารย์ดร. สมภารพรหมทา
เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของนี่ฮะ
ของ ไอ้ คณะกรรมการวัฒนธรรม
ถือว่าเป็นความเห็นที่เป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์กับโบราณสถานกับวัดกับทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ เป็นประโยชน์ทั้งแก่ฝ่ายรัฐ
งาน พระพุทธศาสนา
ทีนี้ท่านพูดว่าฝ่ายรัฐเนี่ยมีอำนาจ
ครับ
หน้าที่ในการที่จะเข้าไปดูแล
อืม
บำรุงรักษาฟื้นฟู อนุรักษ์
อืม
โบราณสถาน
ครับ
กับฝ่ายศาสนจักรคือทางวัดแต่ละวัดที่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน
อืม อืม
ก็มีหน้าที่ในการที่จะปฏิบัติตามพระธรรมวินัย
ครับ
ปฏิบัติตามพรบสงฆ์ และในฐานะที่ท่านเองเป็นผู้อาศัยอยู่ในวัดนั้นๆที่จะต้องดูแลโบราณสถานก่อนที่จะมีพรบโบราณสถานก่อนที่จะมีกรมศิลปากรท่านก็ดูแลปฏิบัติอย่างนี้เสมอมา
อืม ที่ท่านศาสตราจารย์ดร.สมภารพรหมทาเนี่ยกรรมการวัฒนธรรมผู้ทรงคุณวุฒินะให้ความเห็นที่ว่าเป็นครั้งแรกนะ
ครับ ครับ
ที่ส่วนใหญ่ท่านจะพูดถึงปรัชญา
อืม
อย่างอื่นแต่ปรัชญาในเชิงประจักษ์หมายความว่าเกิดกรณีวัดกัลยาขึ้นเนี่ยจะ28วัดที่บอกว่าเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเนี่ย
ครับ อืม
มองให้เห็นว่าการใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพุทธศาสนายกตัวอย่างปี51คือเรื่องพุทธศิลปะ
ครับ อืม
ศิลปะภาพเขียนน่ะ
ครับ
อันนี้ศิลปะที่โบราณสถานตั้งอยู่ดับไปเนี่ยมองให้เห็นถึง ความสนใจของชาววัดชาวพุทธ
ครับ
แล้วก็ไปโยงเรื่องของรัฐคือรัฐบาลโดยกรมศิลป์เนี่ย
อ่า ครับ
ก็ต้องตั้งต้นใหม่ไม่ได้หมายความว่าเราสองคนมาคุยแล้วจะไปรื้อกรมศิลป์นะ
อ่า
ยังอยู่
ครับ
แต่ให้เห็นว่ากรมศิลป์ต้องเข้าใจว่า ต้องส่งเสริม
ครับ
สนับสนุนอนุรักษ์ในขณะเดียวกัน
ครับ
และอะไรที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายมันก็อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ได้ว่าต้องยกเลิกนะคือปรับได้เนี่ยให้สอดคล้องได้ที่สำคัญคือจิตวิญญาณจิตและวิญญาณของทางข้าราชการที่อยู่ในสังกัดกระทรวงเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ต้องเข้าใจว่า เราเข้ามาทีหลังเนี่ยท่านก็ดูแลอยู่ผมฟังดร.เมธาพันธ์พูดนะรององค์รัชกาลที่1ใช่ไหมแล้วก็มารัชกาลที่3วัดกัลยาคือวัดโพธิ์ท่านก็ดูแลมาตลอดไม่ได้จะมีกรมอะไรอาจจะเป็นกระทรวงธรรมการหรือเปล่าธรรมการเมื่อก่อนน่ะก่อนจะมาเป็นกระทรวงสาธารณสุขก็มาเป็นกรมการศาสนาและมีกรมศิลป์
อืม ครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ
ก็ต้องนึกถึงคุณูปการอันนี้มันจะต้องมองหลายมิติรอบด้าน
ครับเพราะฉะนั้นในกฎหมายนี่เขาจึงได้กำหนดไว้ไงอาจารย์เนี่ยมันจะมีตัวอย่างว่า
อืม
เมื่อ จะแก้ปัญหาความขัดแย้งถ้าแก้ตามตัวบทกฎหมายที่มีอยู่ในขณะนี้
ฮะ
ก็อย่างที่เราพูดตลอดว่ามาตรา7เนี่ยต้องทำให้ครบขบวนการอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ย
ยังพูดถึงมาตรา7ยืนยันนะ
นี่ อธิบดีกรมศิลปากรที่ชื่อเดโชสวนานนท์
คนเก่านะอดีตอธิบดีนะ
ในสมัยปี 2520 นี่ไหมท่านทำตามมาตรา
ครับ
7 ให้ครบสมบูรณ์ เมื่อขึ้นวัด
อืม
พิชัย ยาติการามหรือวัดพิชัยญาติเป็นโบราณสถานทั้งวัดแล้ว
อืม อืม
มันก็ไม่แฟร์สำหรับเจ้าอาวาส เวลาท่านจะบูรณะปฏิสังขรณ์ทาง อธิบดีจึงได้ไปปฏิบัติตามเนี่ยปฏิบัติตาม
เป็นขั้นตอน
มาตรา 7 ขั้นตอนที่ 2 ก็คือเข้าไปกำหนดอะไรเนี่ย
อ่า อ่า
กำหนดเลยว่า อะไรบ้างใช่ไหม
อันนี้แผนผัง
นี่ อันนี้ผังจะประกอบกับหนังสือเนี่ย
ในการประกาศราชกิจจานุเบกษาเนี่ยนะ
ว่าในแผนผังของวัดที่ถูกขึ้นเป็นโบราณสถานทั้งวัดเนี่ยมีตึกอันไหนบ้างมีอาคารอะไรบ้างระบุไว้เลยว่า เนี่ยเหล่านี้คือโบราณสถาน เมื่อกำหนดแผนผังเรียบร้อยแล้วก็เอาไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา
อืม จะขออนุญาตอ่านหน่อย
อ้าวอ่านเลย
คือเล่มที่94ผมไม่ได้เอาแว่นมาตอนที่75ราชกิจจานุเบกษา16สิงหาคม2520เนี่ยนะ
ครับ ครับ
ประกาศกรมศิลปากรเรื่องขึ้นทะเบียนโบราณสถานตามที่กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานวัดพิชยาติการาม
ครับ
วัดดังนะเจ้าพระคุณสมเด็จปัจจุบันตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่66ตอนที่64วันที่22พฤศจิกายน2492ชัดนะ
ครับ ครับ
กำหนดวันบัดนี้เห็นสมควรประกาศเพิ่มเติมและกำหนดแนวเขตโบราณสถานฉะนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 7ที่ท่านว่าแห่งพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพ.ศ.
ครับ
2504 กรมศิลปากรจึงประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานวัดพิชยาติการามเขตคลองสานกรุงเทพมหานครเพิ่มเติมและกำหนดแนวเขตโบราณสถานตามแบบแนบท้ายประกาศนี้จึงขอประกาศเพื่อทราบทั่วการประกาศณวันที่30มิถุนายน2520เดโชสวนานนท์อธิบดีกรมศิลปากรชัดเนาะ
ในเนื้อหาเนี่ยอาจารย์ใช่ไหม
แล้วก็แนบนี้แนบผังนี้
ท่านบอกว่าหนึ่ง
อ่า
ตามที่กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานวัดพิชัยญาติ
อ่า อ่า
ประกาศตามพระราชกิจจานุเบกษาเล่มที่66 66นี่ก็คือ
อ่า
เรื่องของการประกาศ
พรบ เมื่อกี้เนี่ย
นะ 28 วัด
ที่ท่านบอกว่าจะจุดเริ่มต้นนี่นะ
28 วัดใน 28 วัดเนี่ยใช่28
<laughs> ก็ต้องทำอย่างเงี้ย
วัดรวมทั้งวัดกัลยาณมิตรด้วย
อืม
ประกาศครั้งแรกคือประกาศขึ้น
อืม อืม
ใช่ไหม ประกาศขึ้น ทะเบียนเป็นโบราณสถานทั้งวัด
อ่า
28 วัดประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่เท่าไหร่เล่มที่66 ตอนที่เท่าไหร่ตอนที่64ประกาศเมื่อไหร่22
อืม
พฤศจิกายน 2492 อันนี้28 วัดดังที่เราได้คุยมาให้ดูทุกวันนะที่ท่านผู้ชมดูตลอด
อืม
ทีนี้มันไม่จบเพียงเท่านี้ จะต้องมาอักที่2 ท่านอธิบดีเดโชบอกว่าดังนั้นอาศัยอำนาจตามมาตรา 7ที่กำหนดว่าอธิบดีเนี่ยใช่ไหม จะต้องประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานวัดพิชยะเขตของศาลกรุงเทพเพิ่มเติมต้องประกาศเพิ่มเติมเพื่ออะไร
ครับ เพิ่มเติม
เพื่อกำหนดแนวเขตโบราณสถานตามแบบแนบท้ายประกาศนี้แล้วก็นำไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา
เนี่ยนะฮะที่ท่านว่า
นี่ พอกำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยประกาศเมื่อไรประกาศเมื่อวันที่ 16 สิงหา 2520 อาจารย์
2520อันนี้ชัดนะชัดเจนถูกต้องนะ
เพราะฉะนั้น
ก็
2520
วัดก็ไม่ติดใจหรอกแบบนี้
อย่างนี้มันก็ท่านก็จะรู้ไงว่ามันมีอะไรบ้างตามหมายเลขนี่ใช่ไหมเลข
เจ้าวาด
1 ถึงเลขที่ 14 เนี่ย
เป็นจดหมายเหตุไปในตัว
เพราะฉะนั้นเมื่อกำหนดเรียบร้อยแล้วก็เอาไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา
<laughs> ถึงเจ้าวาด
เมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว14 อันเนี่ย14 แห่งเนี่ย
14 รายการ
ถือว่าเป็นโบราณสถาน14 รายการเนี่ยเป็นโบราณสถาน
เอาละเจ้าวาดต้องทราบละคราวนี้
เจ้าวาดไปดำเนินการโดยไม่ขออนุญาตใน14
จะทำอะไรยังไง
รายการเนี่ยถือว่ามีความผิด
อันนั้นชัดนะ
มันต้องชัดอย่างนี้อาจารย์
แต่กรณีที่ผ่านมาที่ปัจจุบัน
แต่กรณีของวัดกัลยาณมิตรไม่ได้ทำอย่างนี้
คือหมายความว่ายังไม่ได้ประกาศยังไม่ได้ขึ้นแผนนี่เลยไอ้ผังนี่เลย
ยังครับยังไม่ได้ดำเนินการ
อ้าว
ปี 2555 อธิบดีมีจดหมายมาบอกว่า กำหนดเหมือนกันทำผังเหมือนกัน
ยังไง อ๋อ
แต่ว่าใช้คำว่าจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปแต่ยังไม่ได้ประกาศจนถึงบัดนี้
แต่ว่าปฏิบัติการแล้ว
เจ้าว่าท่านบูรณะจริงๆแล้วท่านมีสิทธิ์ที่จะบูรณะเมื่อยังไม่ได้ประกาศยังไม่ได้กำหนดเขตที่ชัดเจน
อานิสงส์ มันเป็นช่องตรงนั้นอยู่
นี่มันยังมีข้อเขาเรียกว่าช่องของกฎหมายไงที่จริงถ้าหากว่าอธิบดีบวรเวชเนี่ยท่านดำเนินการตามนี้มันจะไม่มีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นอย่างนี้เลย
อันนี้มันคนละทาง
และอาจจะไม่จำเป็นต้องไปปรับอะไรมากใช่ไหมถ้ากำหนดแล้วเรียบร้อยแล้วประกาศแล้วก็ส่งอันนี้ไปให้เจ้าวาด
คนละทาง ฮะ โอ้นี่ถือว่าเป็นการผิดพลาดพอสมควรนะเนี่ย
ผมก็จึงว่าตกลงแล้วว่าใครผิด
จึงเป็นกรณี
จะบอกว่าทางวัดผิดอย่างเดียวได้หรือในเมื่ออธิบดีเองเนี่ยก็ผิดพลาดโดยการไม่ได้ นำเอา
บทเรียนเลย
ผัง ที่กำหนดไว้เนี่ยไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา
บทเรียนเลย
เมื่อยังไม่ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ย
เจ้าอาวาสก็จะบูรณะได้ซ่อมแซมได้
เวลาไป ร้องต่อศาลปกครองศาลปกครองก็บอกว่าอ้าวในเมื่ออธิบดีกรมศิลปากรประกาศทั้งวัดบอกว่าประกาศทั้งวัดนะทั้งที่ดินด้วย
แต่ไม่รู้ตรงไหนอ่ะ
ก็ถือว่าทุกแห่งก็ไม่สามารถบูรณะปฏิสังขรณ์ได้ ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นในวัดกัลยาก็คือว่าแม้แต่ที่ดิน กรุงเทพมหานครเนี่ยไปทำถนนโดยตัดใช้
ใน
ที่ดินของวัดทำเป็นถนน
เข ต
โดยที่ก็ไม่ได้มีขออนุญาตเช่นเดียวกันกรณีอย่างนี้มันผิดไหม
เทศบาลเขต อ๋อ กทมก็
ดำเนินการแล้ว
มันต้องดำเนินการมันก็ต้องขออนุญาต
ทีนี้มันต้องไปทุบถนนนี้ทิ้งหรือเปล่า
นะ
ไม่ทุบเพราะอะไรเพราะมันมีคนร้องเรียนทำไมจึงไม่มีคนร้องเรียนเพราะมันไม่มีการขัดแย้งผลประโยชน์
อย่างนี้วัดต่างๆวัดใหญ่ๆที่มีอัฐิทางบูรพมหากษัตริย์หรืออัฐิผู้หลักผู้ใหญ่ กรมศิลป์ก็ต้องไป รื้อออกดิ
อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งแต่ว่าหมายความว่าเวลาจะดำเนินการใดๆเนี่ยเพียงแต่ว่าปฏิบัติการให้เป็นไปตามพรบเท่านั้นเอง
อืม มาตรา 7นี่นะ
มาตรา 7 จากนั้นจะบอกว่าในกรณีของวัดกัลยาเมื่อยังไม่มีการนำไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็ยังถือว่ามันจะเป็นกฎหมายที่สมบูรณ์ได้อย่างไร
เนี่ยท่านอาจารย์เมธาพันธ์ครับดร.เมธาพันธ์อันเนี้ยฝากไปถึงท่านอธิบดีคนใหม่นะเพราะว่าก็คงจะโปรดเกล้าเร็วๆนี้หรือโปรดเกล้ายังไงท่านก็ต้องมาเจตนารมณ์
ครับ
อาณาจักรนี่นะ
ครับ
กฎหมายฉบับนี้ท่านใหม่
ครับ
ก็น่าจะเป็นข้อคิดที่เราคุยเพื่อให้เกิดประโยชน์รวมทั้งข้อคิดท่าน
ครับ ก็ข้อคิดของท่านอาจารย์ดร.สมภารพรหมทาศาสตราจารย์ดร.สมภารพรหมทานี่ผนวกกับ
ศาสตราจารย์ดร. สมภาร พรหมทาเนี่ย
อธิบดีหลายท่านอันนี้เราเอามาเฉพาะท่านเดโชจริงๆแล้วประกาศมาหลายวัด
นี่ตัวอย่างชัดนะ การปฏิบัติ อืม
ทั้งวัดสุวรรณารามก็มีวัดศรีสุดารามก็เคยมีประกาศ วัด พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมก็มีการประกาศเช่นเดียวกัน
ครับในสังคมเราเนี่ยโดยเฉพาะสังคมพุทธพระเนี่ยเหมือนกับเป็นผู้ถูกกระทำท่านเป็นเจ้าวาดก็สอนให้เสงี่ยมเจียมตน
ครับ ครับ
เมื่อดำเนินการแล้วจะไปชี้แจงเหมือนในสภา ทำไมต้องไม่ผ่านรัฐธรรมนูญมันมีชี้แจงมีสื่อก็น่าเห็นใจท่านนะความเข้าใจเนี่ยของเจ้าวาด
คือเวลาสื่อออกเนี่ย สื่อออกไป
ที่ท่านทำ
เหมือนกับว่าเจ้าอาวาสเนี่ยท่านไปรังแกประชาชน
ก็อันนี้ฝากความเห็นที่
ภาพออกมามันเหมือนกับเจ้าอาวาสเข้าไปรังแกประชาชน ชุมชนในรอบวัดเกิดอาการไม่พออกพอใจภาพออกมามันเหมือนกับเป็นอย่างนั้นสื่อออกไปก็สื่อเหมือนกับลักษณะอย่างนั้นนะมันจึงเหมือนกับว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย
ความเข้าใจ
ความเป็นจริงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ในทางที่ เป็นลบอ่ะ
ถ้าหากว่า ประชาชนชาวพุทธเข้าใจในสิ่งที่พระพุทธเจ้าฝากไว้ หน้าที่ของชาวพุทธไม่ใช่เฉพาะพระอย่างเดียวหนึ่งก็คือศึกษาธรรม สองปฏิบัติธรรม
เผยแผ่
สามเผยแผ่ธรรม
ปกป้อง
สี่ปกป้องดูแลรักษา แล้วก็มีหน้าที่ตอบคำถามสำหรับผู้ที่มากล่าวหาจับจ้วงล่วงเกินพระธรรมวินัย กรณีอย่างเงี้ย เจ้าอาวาส ปฏิบัติตาม เสนาสนะขันธกะใช่ไหมในเรื่องของบูรณะ
นี่พระวินัยเลยนะ
เสนาสนะตามที่พระพุทธองค์บัญญัติไว้
พระวินัยเลยนะฮะเสนาสนะขันธกะเนี่ย
ในพระวินัยปิฎกเนี่ย แล้วกรณีอย่างนี้ถ้าพวกเราซึ่งเป็นชาวพุทธ
ครับ
สมาคมนักวิชาการเพื่อพระพุทธศาสนา
ครับ
ไม่ได้ออกมาชี้แจงผมก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่หนึ่งมันไม่ได้เกิดประโยชน์แก่ใครเลย
ฮะ
ถ้าเราดูจากสภาพอย่างนี้อาจารย์
ครับ
ใช่ไหมถ้าจะปล่อยให้มันชำรุดทรุดโทรมเสียหายพังทลายไปต่อหน้าต่อตา
ครับ ครับ
ทั้งที่วัดเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ฮะ
วัดเนี่ยมีเจ้าอาวาสวัดนี้มีพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรอยู่จำนวนมากแล้ววัดเนี่ยมีชาวพุทธทั้งไทยและเทศมาทำบุญกันทุกวัน
ฮะ ฮะ อืม ครับ
แล้วมันจะทำยังไง
สิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นตัวอย่างรวมทั้งบอกว่าเป็นจุดเริ่ม 28 วัดเนี่ยทำให้องค์กรปกครองสูงสุดของสงฆ์เนี่ยคือมหาเถรสมาคมท่านก็ตื่นคิดนะ จึงตั้งกรรมการขึ้นมารองสมเด็จทั้งสองรูปเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นตื่นคิดจริงแต่ว่าวัด 28 วัดรวมทั้งวัดต่างๆก็คงจะต้องตื่นคิดเหมือนกันว่าถ้าไม่ได้เหมือนกับมาตรา 7 ในราชกิจจาซึ่งประกาศในคราวของท่านเดโช
ครับ
แล้วนโยบายแนวคิดวิธีการปฏิบัติของกรมศิลป์โดยอธิบดีคนต่อไป
อืม
มันก็จะเกิดอานิสงส์อย่างไร
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่ารายการเราเนี่ยพูดถึงเรื่องความจริงไม่ได้เจาะจงว่าจะมาแก้ต่างแต่เป็นการแก้ปัญหาในภาพรวมทั้งกฎหมายท่าน
ครับ
ทั้งสังคมศาสตร์ทั้งรัฐศาสตร์รวมทั้ง อัตศาสตร์คือส่วนตัวจะมีความรู้สึกอย่างไรกับคนที่เป็นส่วนราชการมันจะไปสอดคล้องกับแนวคิดของท่านสมภารคือ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของสภาวัฒนธรรมเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องคิดเหมือนกัน
คือ เป็นสิ่งที่
ครับ
คือท่านพูดแล้วผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ทั้งภาครัฐ
อืม
ใช่ไหมทีนี้ภาครัฐเนี่ยมีกรมศิลปากรเป็นผู้ดูแล
ฮะ
โบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
อืม
ใช่ไหมแล้วก็เป็นประโยชน์แก่ทางวัด โดยเฉพาะ วัดที่เป็นที่ตั้งของโบราณวัตถุศิลปวัตถุเนี่ย
อืม
ท่านจะอยู่ยังไงท
ครับ
ี่จะไม่ให้ท่านเกิดผลกระทบ
ฮะ
แล้วทำยังไงจะให้โบราณวัตถุศิลปวัตถุทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้มันคงสภาพไว้
ครับ ฮะ ครับ
นั้นเนี่ยผมจะบอกว่าทำยังไงมันจะหาแนวทางยังไง
ฮะ
ที่จะไม่ให้มันเกิดความขัดแย้ง
ครับ
ถ้ามันเป็นเกิดกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างศาสนาจักรกับอาณาจักรเนี่ยมันจะหนัก
ฮะ ความจริงๆง่ายๆที่ท่านพูดเมื่อวันก่อนนะ
ครับ
ก่อนจะพูดถึงเรื่องข้อคิดเห็น เชิงปฏิบัติของท่านสมภารเนี่ย ไม่มีเจ้าวาดองค์ไหนนอกจากปฏิบัติที่ให้เกิดทุกข์กฎกับตัวเองวิบัติกับตัวเองเจ้าวาดย่อมมีความรู้สึกจิตสำนึกคือเมื่อเป็นอธิบดีสงฆ์เป็นผู้ปกครองวัดต้องทำ
ครับ
3-4 ส่วนที่ท่านว่าทีนี้เพียงแต่ว่าเมื่อมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเราในฐานะข้าราชการเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องไปสนองสำนักพุทธมีไว้เพื่อสนองไม่ใช่เพื่อว่า สนิม
อืม
ไอ้อย่างนี้ถ้ากรมศิลป์มันเป็นสนิมนะอาจารย์เป็นสนิมในใจ
ครับ
แล้วบังเอิญว่าเจ้าวาดรูปหนึ่ง ท่านมีสถานะเป็นสมเด็จรองสมเด็จกลายเป็นทุกกฎเนี่ย ปรับอาบัติรองสมเด็จมันผมว่าในยุคไหนก็จะเป็นความรู้สึกที่
ครับ
ไม่เป็นมงคล อันนี้ส่วนที่ราชการก็ต้องตระหนักอันเป็นข้อคิดของท่านสมภารที่ว่าเนี่ย
ก็คือว่าวัดเนี่ยเป็น เขตธรณีสงฆ์มันเป็น
ครับ
<coughs> สมบัติของ สังคมเลยแหละของประเทศชาติฉะนั้นพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเนี่ยท่านมีหน้าที่ที่จะต้อง
ครับ อืม
ปฏิบัติศาสนกิจภายในวัดฉะนั้นถ้าหากว่าท่านไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยเนี่ย
อืม
ก็เท่ากับว่ากรมศิลปากรเนี่ยพอขึ้นทะเบียน วัดนั้นเป็นอะไรนะโบราณสถานแล้วก็เท่ากับเข้าไปยึดวัดเลย ก็กระทั่งว่าพระก็เป็นเพียงผู้อาศัยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้
อืม สุดท้ายก็จะเป็นประเภทโบราณสถานที่หนึ่งคือโบราณสถานที่ตายแล้ว
ก็ถูกต้องแต่ทีนี้ถามว่าพระจะอยู่ยังไงใครจะรับผิดชอบ
ฮะ อ่า
กรมศิลปากรรับผิดชอบไหมนี่คือคำถามว่ากรมศิลปากรรับผิดชอบไหมรับผิดชอบชีวิตของท่าน
นี่คำถาม
ในฐานะที่ท่านเป็น ผู้ที่จะต้องใช้สอยสิ่งเหล่านี้
อ่า
ใช่ไหมล่ะอันนี้คือสิ่งที่
ครับครับ
เรามันจะต้องหาทางออกร่วมกันว่า
อืม
ในท้ายที่สุดแล้วจะทำยังไง
ฮะ
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะที่วัดกัลยา พรุ่งนี้เนี่ยเรา
จะมีตัวอย่าง
ลองดูที่ว่า สิ่งที่กรมศิลปากรเข้าไปดูแลไปบูรณะ
ครับตรงไหนบ้าง
ปฏิสังขรณ์ฟื้นฟูส่งเสริม
อ่า โบราณสถานโบราณศิลปะโบราณวัตถุเนี่ยนะศิลปะวัตถุเนี่ย
อนุรักษ์ ที่เกิดขึ้น
อ่า
รวมทั้งที่ห้ามไม่ให้กระทำต่างๆเนี่ย
เนี่ยกรณีนครศรีธรรมราชอย่างนี้เป็นต้น
มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรยังไง
นครศรีธรรมราชเนี่ยฮะ
วันพรุ่งนี้เราน่าจะนำเอาสิ่งเหล่านี้มา
ฮะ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 
เพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไม่ได้หวังที่จะให้เกิดอะไรนะความขัดแย้งอะไรแต่เราต้องการอยากจะให้
ครับ ฮะ
โบราณสถานเนี่ยมันอยู่คู่กับพระพุทธศาสนาและเป็นประโยชน์แก่ชาวพุทธอย่างแท้จริง
อืมอืมอืม ก็ต้องขอบคุณสนพขอบคุณศาสตราจารย์ดรสมภารพรหมทานะผมฟังแล้วก็ชื่นใจ
ครับ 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 ครับ
นะครับไม่ได้หมายความว่าเปรียญธรรม8ประโยคแต่สถึงกึ๋นการันตีถึงสติปัญญา
ครับ
ของผู้เคยบทเรียนเขียนอ่านที่ห่วงใยพระพุทธศาสนาแล้วมากอบกู้ในคราวที่เราเข้าใจและจะสับสนต้องขอบคุณท่านนะ
ครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการของเรานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์เสถียร วิพรมหาและผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เมธาพันธ์ โพธิธีรโรจน์ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีครับ
และนี่คือเรื่องราวดีๆนะคะ ที่นำมาฝากในวันนี้ พบกันที่สถานี Sub Channel ทุกวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก็เลยมีหนังสือฉบับนี้ครับว่า
โดยราชการ
เรื่องขออนุญาตบูรณะโบราณสถานในวัดกัลยาณมิตรเจริญพรอธิบดีกรมศิลปากร
ลอง ชัด
ใช่ไหมตามที่กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนวัดกัลยาณมิตรเป็นโบราณสถานของชาติ
อืม
ปัจจุบันวัดมีความประสงค์จะบูรณะ สถานภายในโบราณสถานภายในและปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้มีความสวยงาม
ครับ ชัด
โดยเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2546 เจ้าหน้าที่กรม
เจ้าหน้าที่กรม